สื่อมวลชนอันนี้ไปร้องต่อกกต.อีกรอบหนึ่งนะทำไมเราถึงหยิบ
เราเห็นเนี่ย เราเห็นชื่อ
อยู่ดีๆเห็นขึ้นมาเลยหรือว่า
มีคนเอามาให้ดู
ใครครับพูดได้ไหม
อันนี้บอกไม่ได้แหล่งข่าวเราไม่พูดนักข่าวบอกแหล่งข่าวได้ไหม บอกได้ไหม เหมือนกันน่ะ ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่สาระ สิ่งที่เราถ้าผมเห็นปุ๊บผมเอากระดาษแผ่นนั้นร้องอย่างเดียวเนี่ยค่อยว่าผมสมรู้ร่วมคิดสิ่งแรกของเราคือต้องตรวจจากหลักฐานที่เชื่อถือได้ ผมนึงต้องเสียเงินเสีย ขอเอกสารกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งเรามีบัญชีสมาชิกอยู่ในทีมงานผมเนี่ย เราคีย์ออนไลน์ชำระเงินทางกรุงไทยนะครับแล้วก็ส่งชื่อมาชื่อนายเรืองไกร ก็ดูหลักฐานที่เราเห็นว่าเราควรจะเรียกอะไร นะครับเราก็เรียกพยานหลักฐานมาดูพอดูเสร็จเราก็บอกโอเค พอเปิดเจอใช้เวลาค้นนานมาก
นั่นเป็นคำตอบของนายเรืองไกรค่ะที่อ้างว่าไม่มีกระบวนการในการสกัดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่ยื่นให้กกต.ในฐานะนักตรวจสอบแล้วก็อ้างว่ามีแหล่งข่าวโทรมาบอกให้ข้อมูลแล้วก็เดินหน้าตรวจสอบนะคะส่วนกรณีที่รายการข่าวสามมิติรายงานว่าคลิปและรายงานการประชุมเดือนเมษายน 2566 ไม่ตรงกันเรื่องนี้นายเรืองไกรมีความเห็นว่าบันทึกอาจจะคลาดเคลื่อนและไม่ใช่สาระสำคัญค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ยื่นหลักฐานนี้ต่อกกต.เพราะว่าหลักฐานที่ยื่นคือสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ITV ปี 2549 ถึง 2566 ของนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์บิดาของนายพิธาค่ะ
ในเรื่องของบันทึกการประชุมหรือคลิปที่เป็นรายงานการประชุมในปีนี้ครับในเมษายนปีนี้อยู่ในคำร้องที่ยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งไปไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่ได้อ้างเลยเพราะมันไม่เกี่ยวกับประเด็น คือเราร้องกันว่าหนึ่ง บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทมหาชนบมจ.เนี่ยมีชื่อคุณพิธาอยู่16ปี ยื่นไปทั้งหมด16แผ่น ผมก็ทำ Excel ให้สื่อมวลชน นะครับส่วน2ปีแรกเป็นชื่อคุณพ่อ นะครับ แล้วก็เลขหมายใบหุ้นแต่ละปีไม่เหมือนกันผมก็ ใส่ในตาราง Excel ให้หมด นะครับแล้วก็ ส่งตัวนี้เข้าไป ให้กกต.ตรวจ นะครับองค์ประกอบมันก็อยู่ตรงนี้ดังนั้นถ้าวินิจฉัย ได้ว่า คุณพิธาถือหุ้นสื่อขณะที่สมัครเป็นเหตุให้สิ้นสมาชิกภาพ
นายเรืองไกรบอกด้วยนะครับสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะยื่นหลักฐานเพิ่มเติมครับเป็นงบการเงินฉบับย่อของบริษัท ITV แล้วก็บริษัทย่อยจะยื่นให้กับกกต.เพิ่มแล้วเขาอ้างว่าวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ITV เคยนำเสนอการลงสื่อให้กับกิจการที่เกี่ยวข้องครับและวันที่ 28 เมษายนที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 2566 มีมติรับทราบรูปแบบการดำเนินธุรกิจของบริษัทแล้วว่าเป็นผู้ให้บริการลงสื่อโฆษณาครับ
วันนี้เห็นคุณเรืองไกรว่ามีหลักฐานใหม่เพิ่มมาอีกแล้วก็เตรียมที่จะไปยื่นต่อ
ก็คือพออ้างถึงบันทึกประชุมผมก็เอาหลักฐานที่มันมีน้ำหนักมากกว่านะครับน้ำหนักมากกว่าก็คือ ITV เองเนี่ยเดี๋ยวนี้เปิดดูก็ได้ทุกคนดูได้ฮะ ITV เขารายงานงบการเงิน Q1 ปี 66 นะครับในปี 66 ที่เขารายงานเนี่ยหมายเหตุข้อ 10 ข้อสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขามีรายได้จากการทำสื่อเนี่ยมีการเริ่มมีธุรกรรมกัน 24 กุมภาพันธ์
นายเรืองไกรบอกด้วยนะคะว่าไม่สนใจกระแสสังคมบางส่วนหรือแฟนคลับพรรคก้าวไกลที่วิจารณ์ว่าการตรวจสอบทั้งหมดนั้นเป็นการสกัดกั้นนายพิธา สู่เส้นทางการเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ยืนยันว่าเป็นการร้องเรียนในฐานะนักตรวจสอบค่ะ
เขียนละเอียดวิพากษ์วิจารณ์เลยคือเชียร์ใครก็